ครับ
จ้าพ่อจ้ามื้อนี้น้อยเข้าซีน้อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เข้าซีน้อยเข้าบนล่างน้อยพิเศษเนาะพ่อเนาะ
ครับ
นอกจากนั้นก็เข้าล่างเข้าบนเอาถือว่าโอเคอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะไปต่อเนาะพ่อเนาะมื้อนี้ทั้งฮานอยทั้งลาวเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเป็นไงพ่อดีขึ้นแล้วบ่
ครับดีขึ้นละ
ดีขึ้นแล้วแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าเสียงยังบ่ปกติอยู่เนาะพ่อเนาะ
มันกำลังกำกำเป๋อเป๋ออยู่นี่แหละ
ติ
กินข้าวก็บ่แซ่บ
โอ้กินข้าวบ่แซ่บพ่อซื้อวิตามินซีมากินพ่อ
มันเจ็บปาก
วิตามินซีเออวิตามินซีพันมิลลิกรัมมากิน
กินแต่ยาแล้วก็เจ็บคอเจ็บปากขึ้นนะ
แม่นแม่นหนูบ่กินหนูกินยาบ่กี่มื้อเด้หนูก็เซากินเลยหนูก็กินฟ้าทะลายโจรแหน่กินวิตามินซีกินบักนาวใส่เกลือจักหน่อยใส่น้ำอุ่นน้ำกินน้ำหลายๆต้องเฮ็ดจั่งซั้นเราสิอาศัยแต่ยาบ่ได้
ยาก็เซากินนั่นล่ะวะกินแต่น้ำอุ่นน่ะ
จ้ากินตั้งแต่ยาหลายมันแพ้เราฮานอยฮานอยก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เนาะจ้าเลขลักตัวใดพ่อจ๋า
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่
ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตัวประกบห้าหกเจ็ดแปดเก้าจับคู่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ชุดวิ่นตัวใดพ่อจ๋า
สี่ แปด
สี่แปด
หนึ่งสองเก้า
หนึ่งสองเก้า ระหว่างสี่กับแปดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ระหว่างสี่กับแปด มื้อนี้ว่าระหว่างศูนย์กับศูนย์มาดีเลยเนาะพ่อ มื้อนี้เขาว่าระหว่างสี่กับศูนย์เนาะ
ครับ
ศูนย์ก็มาศูนย์มาสามหน่อย เอาขออนุญาตสรุปตัวเลขแนวทางเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ตัวเลขแนวทางห้าน้อยของพ่อพรมสำหรับมืออื่น วันอาทิตย์ วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะท่านผู้ชมค่ะ เลขหลักศูนย์เอ้ยศูนย์หนึ่งสองสามสี่ตัวประกบห้าหกเจ็ดแปดเก้า จับคู่ ศูนย์ห้าศูนย์ หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด สองเก้า สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า ชุดวิน สี่แปดหนึ่งสองเก้าระว่างสี่กับแปดเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บอมื้อนี้เขาสีน้อย บนล่างน้อยหนึงเนาะพ่อเนาะ
ครับมันก็เขาดีอยู่ดอกมานี่ก็ได้
จ้า
ว่ามันเขาดีมานี่เขาดีฮอดที่น้อยอยู่
ค่ะ
มันก็มันเฮียนก็สิเขาดีคือเก่าแล้วว่ากันได้เขาดีแล้วเนาะ
แม่นพ่อแม่น
ยกทางเลยก็ชักทางโซเซ เขามันก็ ดีสำหรับผู้ซื้อก็ได้กำไรงานอยู่ดอก
จ้า
ซื้อน้อยก็ได้น้อยซื้อหลายก็ได้หลายนั่นน่ะพอมันบ่ลดจักยามันเข้าทุกน้อยมันก็สิ
ค่ะ
มันบ่มีลุกขึ้นลุกที่เขาทุกน้อยปานนี้เนาะ มันก็ ผมว่ามันเขาดีอยู่นั่นล่ะก็มีส่ำนี้เท่านั้นเนาะน้อยว่าได้เขาฮอดสี่น้อยปานนี้มันก็ว่ามันดีอยู่นั่นล่ะ
ว่ามันสุดละเตี้ย
ว่ามันสุดแล้วล่ะ
จ้า
การคัดออกมาก็น้อยละสี่โตห้าโตหกโตจังซี่ก็ว่าเขาก็มี
แม่นพ่อแม่น
ว่าเน้นตัวนั้นปานใดก็ไปเขา กระเจิงก็มีคือเก่านั่นล่ะเอาออกมาก็ได้
โอ้ยสรุปแล้วมันบ่สู่ชุดอันครอบจักรวาลของพ่อเด้
นี่ อืมว่าสู่สุดนี้ดอกสุดมันก็เขาเต็มเต็มมาจังว่าสีน้อยเนาะ
อืม จ้า
มันก็บ่ได้ว่าน้อยนั่นเรียกน้อยนั่นดอกเฮาไปคัดออกมันก็บ่ถูกดอก
ค่ะ
มันต้องเหมาๆจังซี่ล่ะมันจึงถูก
อืม มันอาจสิบ่ได้หลายแต่ว่ามันก็ถูกทุกมื้อก็ไคอยู่เด้พ่อเนาะ
ครับมันบ่ลงทุนดอกผมว่าผมเบิ่งเบิ่งดูแล้ว
จ้า
มันก็เป็นตาซื้ออยู่ดอกเป็นตาเล่นไปอยู่บ่เป็นตาเศร้าดอกเนาะ
จ้า ค่ะแม่นพ่อ
ครับเรายังหลายดอกมีเท่านั้นละ
ค่ะพ่อคะ จ้าท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปตัวเลขแนวทางฮานอยของพ่อพรมเนาะ ทุกมื้อทุกมื้อตัวเลขแนวทางพ่อพรมก็สิให้มาก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ เอ่อท่านใดที่เข้ามาถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะเข้ามาแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดแน่เพราะว่า เป็นการให้กำลังใจในการติดตามตัวเลขแนวทางแล้วก็เป็นการให้กำลังใจเอ่อเจ้าของ สูตรพร้อมคือพ่อพรมจังสีเพิ่นให้มาทุกมื้อทุกมื้อเฮาก็ดูแลกันเนาะค่ะเนาะให้กำไรเป็นขวัญกำลังใจให้กัน พ่อก็มีกำลังใจในการที่สิคิดคิดคำนวณต่อไป ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงหายเป็นปกติในเร็ววันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเล่าพัฒนาเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขาสวัสดีค่ะ
ครับ